สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เป็นตอนที่ 17 แล้วนะครับ ก็ ถ้าใครดูจนครบทุกตอนจนถึงตอนนี้ ศัพท์เอ่ยรูปประโยคเอ่ยทักษะการแปลเอ่ยมันจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับก็ผมไปเห็นคอมเมนต์ของน้องท่านหนึ่งนะครับ ก็อยากจะขอบคุณมาณที่นี้นะน้องปัญญาวโรนามะนะครับชื่อเหมือนพระเลยเนาะ ตามดูทุกคลิปครับจากไม่มีอะไรในหัวเลยตอนจำศัพท์ตอนนี้จำศัพท์ได้เยอะขึ้นพอไปอ่านหนังสือนอกตำรา เข้าใจเนื้อหาได้มากขึ้นหลักสูตรนี้ยอดเยี่ยมมากครับนะครับผมก็เลยไปเม้นไว้บอกว่า ขอบคุณมากครับถือว่าเป็นคลิป อันเนี้ย คอมเมนต์เนี้ยถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเพราะว่าผมเองก็กลัวว่า ผมมาติวละเอียดมากนะครับถึงขั้นแบบ1ข้อใช้เวลาครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย ผมก็กลัวว่าน้องจะหลายๆคนอาจจะแบบมันเหมือนมันไม่ใช่สไตล์มันน่าเบื่อมันไม่สนุกเหมือนคลิปอื่นๆของผมอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวกลัวว่าจะไม่ดูนะครับก็คอมเมนต์นี้หรือหลายๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาผมขอขอบพระคุณนะครับก็มันเหมือนเป็นแรงใจให้ผมเพราะว่าการอัดคนเดียวพูดคนเดียวเนี่ยบางทีมันก็ท้อใจเหมือนกันว่าแบบเอ๊ะใครจะดูหรือเปล่านะแต่ความตั้งใจของผมเนี่ยมันเหมือนกับ ตอนเด็กเวลาเราปวดฟันน่ะ เราก็ต้องไปหาหมอฟันใช่ไหมทั้งที่เรารู้ว่าถ้าเราไม่อยากไปหาหมอฟันเราพยายามเลี่ยงไม่ไปพบหมอฟันเนี่ย กูโดนถอนฟันแน่นอนแต่เราก็จะพยายามเลี่ยงไม่อยากไปเจอหมอฟันนะครับไอการติว30ตอนนี้มันเหมือนกับการไปเจอหมอฟันนะมันคือการแก้ปัญหาตั้งแต่รากฐานของการปวดฟันรากฐานของการทำภาษาอังกฤษไม่ผ่านเนี่ยมันคือเราแทบจะไม่มีคลังคำศัพท์อะไรที่อยู่ในหัวเลยนะเพราะฉะนั้นผมก็พาคุณมาเจอสถานการณ์จริงแตกประเด็นคำศัพท์ที่สำคัญสำคัญตรงไหนเคยออกกพ.ก็จะบอกสถิติไว้นะครับเพื่อให้คุณเกิดการเหมือนกับพัฒนาการในเชิงของการแปลนะทีเนี้ยพอมันเริ่มแปลได้แล้วอ่านได้แล้วเทคนิคขั้นสูงมันจะมาตัดช้อยทิ้งไม่ต้องอ่านหมดนะครับมันจะมาทีหลังนะต้องทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับไอเทคนิคประเภทดูตรงนี้แล้วตอบปุ๊บตอบปั๊บไม่ต้องแปลเยอะไม่ต้องแปลทุกคำ ถ้าเป็นการซ้อมวิ่งมันคือการซ้อมเทคนิคก่อนจะลงแข่งอะแต่ถ้าในช่วงที่ขาคุณกล้ามเนื้อยังไม่แข็งแรงปอดคุณเนี่ยวิ่งได้10กิโลก็หอบแหกๆแล้วอ่ะมันควรจะซ้อมพื้นฐานก่อนนะครับการสอบมันเหมือนกับการไปลงแข่งวิ่งมาราธอนอะนะมันอันนี้มันคือการซ้อมพื้นฐานนะครับพอพื้นฐานคุณเริ่มได้แล้วเริ่มมีคลังคำศัพท์ในหัวแล้วจบ30ตอนนี้คลังคำศัพท์คุณจะมีมากพอ นะครับ เทคนิคขั้นสูงขั้นสูงมากๆขั้นสูงแบบตึกยอดตึกมหานครก็จะเริ่มมาแล้วนะครับโอเคนะอ่ะเรามาต่อกันเลยนะครับข้อนี้อ่ะเขาถามรูปแบบคำถามจะแปลกไปนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเจอรูปประโยคแบบนี้นะฮะ The article article ก็คืออะไรก็คือ passage ก็คือบทความข้างบนนี้นะฮะ The word Norwich ไอ้ novice เนี่ยที่ขีดเส้นใต้ตรงนี้นะครับ closest closest ก็คือใกล้เคียง close มันแปลว่าปิดประตูปิดอะประตูปิดก็คือปากกับเขาเรียกอะไร บานประตูกับวงกบมันมาใกล้กัน นะฮะหรือคุณเคยดูหนังเรื่องเพื่อนสนิทไหมชื่อภาษาอังกฤษเขาเรียก closest friend นะครับก็คือเพื่อนสนิทนะครับที่ดากันดาเล่นกับซันนี่ น่าจะเรื่องแรกที่ซันนี่สุวรรณเมธานนท์เป็นพระเอกนะก็คือเพื่อนสนิทหรือยาสีฟันใกล้ชิดนะครับชื่อว่า close up ชื่อภาษาอังกฤษในฉลากคุณลองไปดู close up นะ close นอกจากแปลว่าปิดมันแปลว่าใกล้เคียงหรือสนิทก็ได้นะไอ้คำนี้ novice เนี่ยมันใกล้เคียงกับคำไหนมากที่สุดนะครับก่อนอื่นเราต้องไปแปล choice ก่อนอันนี้จำไว้เลยนะฮะจำให้มันอยู่ในมือในสมองเลยว่าเวลาไปทำข้อสอบแปลตรงนี้ก่อนตรงคำถามก่อนแล้วค่อยไปโฟกัสตรงข้างบน นะจริงๆคุณไม่จำเป็นจะต้องอ่านมาตั้งแต่ตอนต้นก็ได้นะคุณดูแค่ประโยคแค่ตรงนี้ครับคุณก็จะตอบได้แล้วนะแต่อันนั้นอย่างที่บอกว่าไอ้เทคนิคการไม่ต้องอ่านหมดก็ทำข้อสอบได้ไม่ต้องแปลหมดก็ทำข้อสอบได้เนี่ย มันควรจะฝึกตอนหลังช่วงใกล้สอบนะครับและมันควรจะมีพื้นฐานพอสมควรแล้วค่อยไปฝึกนะครับมันจะ work แต่ถ้าอยู่ดีๆยังอ่านยังแปลแทบไม่ออกแล้วไปฝึกอ่ะมันเหมือนมันจะไม่ได้ประโยชน์ในระยะยาวนะครับ เจตนารมณ์ของ30ตอนนี้คือผมต้องการให้ทุกท่านได้ประโยชน์ระยะยาวคือแก้ปัญหาตั้งแต่ฐานรากเลยนะครับเพื่ออนาคตที่สดใสและยาวไกลของทุกท่านจะไปเตรียมตัวสอบเองด้วยตัวเองได้และในระยะยาวนะดีกับชีวิตเอาไปใช้ทำงานอย่างอื่นได้อ้าวโม้มาเยอะลุยเลยนะครับ อันแรก season นะ season แล้วก็มี net นะ seasoned นะครับ student นะครับหรืออันที่2นะ experienced student นะจริงๆเนี่ยถ้าเราแปลออกนะครับสองคำนี้ความหมายมันเหมือนกันเป๊ะเลยครับเนี่ย อันนี้เริ่มเป็นคำศัพท์เก่าใช่ไหม experience experience นะครับ experience คืออะไรครับคือประสบการณ์ภาษาอังกฤษเวลามันเติม ed แล้วขยายตัวคำนามเนี่ยมันจะแปลว่าที่มีประสบการณ์มันหมายถึงว่าอะไรนักเรียนที่มีประสบการณ์แสดงว่ามันไม่ใช่นักเรียนใหม่มันเป็นนักเรียนที่มีประสบการณ์นะครับอาจจะเป็นนักเรียนเก่านักเรียนที่อาจจะเก่งแล้ว ซึ่งพอมันมาใช้รูปแบบของ season คุณรู้จักวง Season Five ไหมมันจะมีนักร้อง5คนแปลว่าเหมือนกับฤดูกาลทั้ง5นะ season แปลว่าฤดูกาลนะครับถ้าคุณไปกิน Swensen's มันก็จะมีแบบไอติมสำหรับ season นี้อะไรข้าวเหนียวมะม่วงก็เป็น summer อย่างเงี้ยนะครับถ้าช่วงคริสต์มาสมันก็จะเป็นไอติมสีแดงๆเขียวๆอย่างเงี้ย season มันแปลว่า ฤดูกาล seasoned ก็คืออะไรเหมือนกับเมื่อกี้ นะ ประสบการณ์ถ้าเติม ed เข้าไปก็คือผ่านประสบการณ์มาเยอะ นักเรียนที่ผ่านประสบการณ์มาเยอะ ถ้า seasoned นะครับก็คือนักเรียนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านมาหลายฤดูกาลความหมายมันก็เหมือนกันกับคำข้างล่างเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าตอบ 1 มันก็ต้องตอบ 2 ด้วย เพราะมันคือความหมายเดียวกัน ฆ่ามันทิ้งเลย เราเหลือ 2คำนี้นะครับ เราเหลือ 2คำนี้ scholar scholar ถ้าเราเติม scholarship เนี่ยเราจะร้องอ๋อขึ้นทันที มันแปลว่าทุนการศึกษา แต่ถ้า scholar เฉยๆ ก็แปลว่านักเรียน scholarship คือทุนการศึกษา scholar เฉยๆ มันก็คือความหมายของคำว่า student นะครับ student นั่นเอง นะครับ ถ้าอีกความหมายหนึ่งก็ pupil ที่เราจะ พูดตอนเด็กว่า pupil นะ pupil อันนี้ก็จะเด็กเล็กๆอ่ะนักเรียนตัวเล็กๆนะครับ ซึ่งถ้าตอบข้อนี้นะ scholar ความหมายมันก็จะเป็นความหมายกว้างๆ scholar ก็คือเหมือน student ซึ่งมันไม่น่าจะใช่ข้อนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีอยู่ข้อ 3 ที่มันมีความหมายตรงกันข้ามกับตัวลวงนะครับ beginner ก็คือเริ่มต้น นักเรียนเริ่มต้น นักเรียนที่เพิ่งเข้าเรียน นักเรียนแบบยังไม่มีประสบการณ์นะครับ เหมือนนักเรียนใหม่อย่างเงี้ย เนี่ยเราอ่านแค่ choice เราก็พอจะเดาได้แล้วนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกการติวเนี่ยมันคือการติวขั้นพื้นฐาน ผมก็จะไม่ใช่แค่การอ่าน choice แล้วตอบ แต่ทำให้ดูเฉยๆว่าวันหนึ่งพอพื้นฐานคุณเริ่มโอเคแล้วนะครับ จบ 30 วันเนี้ย30 ตอนเนี้ยคุณก็จะเริ่มทำแบบนี้ได้นะครับ อ่ะสำหรับคนที่อยากจะดูขั้นต่อไปนะครับเป็นเทคนิคขั้นสูงแต่ก็ไม่ได้สูงมาก ถ้าสูงมากเนี่ยดูปุ๊บก็ตอบปั๊บได้แล้วอ่ะแต่ถ้าไม่สูงมาก ก็ย้อนกลับไปดูแบบนี้ครับ อ่านแค่ตรงที่ผมขีดสีเขียว เพราะอะไรภาษาอังกฤษเนี่ยจุดที่มันเป็นจุดไฮไลท์คือมันมักจะอยู่หลังคำว่า but นะหรือถ้าใครทำข้อสอบภาษาไทยกพนะฮะบทความภาษาไทยกพคือไอ้ที่อยู่หลังคำว่าแต่ หรืออยู่หลังคำว่าอย่างไรก็ดี นะอยู่หลังคำที่เชื่อมโยงความขัดแย้ง มักจะเป็น main idea main idea ก็คือใจความสำคัญของประโยคนะครับเพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องอ่านแต่ต้น เพราะบางทีข้อสอบกพเนี่ยมันยาวแบบ นะแต่มันถามอยู่แค่ตรงนี้อ่านแค่หลังจากนี้นะครับเรามาอ่านแค่นี้กัน But much of her time was spent helping the novice with the basic of how to set up นะครับ But คือแต่ much loving you too so much too much very much right now ลองถูกไหม loving you so much very much loving you too much so much very much right now เพลงพี่เบิร์ดอะ ละแปลว่าอะไรครับ แปลว่า ก็รักเธอมากเกินมากมายมากมากมากมาย much ก็คือมากนั่นเองนี่จำเป็นเพลงพี่เบิร์ดเลยนะครับ คงไม่มีใครในเมืองไทยที่ไม่เคยได้ยินเพลงนี้นะฮะ แปลว่ามากนะครับ ทีนี้ much เนี่ยมันไม่เหมือน many นะครับ many มันจะใช้ในเชิงหลากหลายนะครับ นะใช้ในเชิงhow many นะครับ how many คือจำนวนเยอะๆจำนวนที่หลากหลายนะครับ แต่ถ้า how much เนี่ยถามราคาหรือใช้ขยายดูนี้ครับ much time เวลานะเวลาก็เป็นสิ่งที่เราจับต้องไม่ได้แบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้มันคือ but much of her time นะก็คือเวลาส่วนมากของเธอ เวลาส่วนใหญ่ของเธอ was spent spend นี่ก็คือที่แปลว่าแจกจ่ายครับ spend ที่แปลว่าแจกจ่าย นะแปลว่าใช้จ่ายเงิน แจกจ่ายเงิน หรือว่าเสียเงินไปกับอะไรก็ตามนะครับเนี่ยก็คือใช้คำว่า spend ได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคืออะไรครับ มันคือ เธอเนี่ยเวลาส่วนใหญ่ของเธอ ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าคือเธอคือใครนะ แต่เวลาส่วนใหญ่ของเธอเนี่ยเสียไปนะครับ เสียไปในการช่วยเหลือนะ Novice ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าคืออะไร with the basic พื้นฐานทุกคนแปลออกใช่ไหมอันเนี้ยคือ basic ก็แปลว่าพื้นฐาน of how to how to แปลว่าอย่างไร set up set up ก็แปลว่าเวลาคุณจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับเราก็ต้องทำการ set up ขึ้นมาก็คือจะเริ่มต้นอย่างไร how to ไม่ได้แปลว่าอย่างไรที่มันมีเครื่องหมายคอมมาเป็นคำถามอย่างเดียวก็ได้ ถ้า how to ในแบบนี้มันเหมือนกับหนังสือ how to หนังสือ how to คือหนังสือที่แนะนำวิธีการวิธีการรวย วิธีการเล่นหุ้น วิธีการลดน้ำหนักนะครับ ข้อนี้มันไม่ได้เป็นประโยคคำถามนะ how to set up ก็คือวิธีการที่จะเริ่มต้นในการทำอะไรบางอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเท่าที่เราแปลแบบนี้มันเหมือนกับมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเสียเวลาไปกับการช่วยเหลือ อีโนวิกเนี่ยในการที่จะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างในขั้นตอนแบบ basic มากๆ แสดงว่ามันจะไม่ใช่คนที่ผ่านประสบการณ์มาเยอะแล้วนะครับ มันต้องเป็นพวก beginner และมันก็ไม่ใช่นักเรียนทั่วๆไป มันต้องเป็นพวก beginner คือพวกมือใหม่ นะครับ เนี่ยอ่านแค่นี้เราก็จะตอบได้แล้ว โดยไม่จำเป็นจะต้องอ่านทั้งประโยคนะ แต่ว่าครั้งนี้มันเป็นการติวแบบให้เรารู้ basic ถ้าคุณปวดฟันการติว 30 วันนี้มันคือการไปพบทันตแพทย์นะครับ ทันตแพทย์จะแก้ปัญหาให้ตั้งแต่รากของมันนะฮะอ่ะเรามาดูตั้งแต่แรกเลยนะครับ I felt แสดงว่าอันเนี้ยถ้าช่องแรกมันคือ feel ใช่ไหมสิ่งที่เขาพูดผมตัดมาจากจดหมายยาวๆนะครับมันเขาเรียกว่าเป็นจดหมาย complain จดหมายร้องเรียนอ่ะไอ้พวกนี้กพก็ชอบเอามาออกนะครับ เนี่ย มันคือพูดถึงสิ่งที่มันผ่านมาแล้วในอดีต เขาเลยใช้ช่อง 2 เป็น felt นะนี่คือหลักในเรื่องของ กิริยาสามช่อง หลายคนก็ไม่รู้นะว่ามันใช้ยังไงนะครับ ก็ลองสังเกตแบบนี้ คือจนครบ 30 วันเนี่ยคุณจะเข้าใจ grammar ไปด้วย จะไม่ได้เข้าใจ grammar ในเชิงทฤษฎีแล้ว คือคุณจะรู้ว่ามันเอาไปใช้ยังไง แล้วเดี๋ยวพอคุณไปตะลุยโจทย์ ไปลงคอร์สเฉพาะ grammar หรืออ่านหนังสือเจาะเฉพาะหลัก grammar คุณจะเข้าใจแล้วว่าเออ มันเจอมันใช้ยังไงนะครับ ดีกว่าไปท่องท่องแบบไม่เคยเห็นชีวิตจริงว่ามันใช้ยังไงนะ ฉันรู้สึก that มันก็คือว่าฉันรู้สึกยังไงอะ that รู้สึกว่านะครับ one class one class ก็คือชั้นเรียน 1 ชั้นเรียน really really เวลาอันนี้ใช้ในประโยค conversation ก็ได้ เวลามีใครพูดอะไรแล้วเราทวนคำถามเขาว่า really ก็คือจริงเหรอ จริง ๆ เหรอนะครับ คุณพูดจริงใช่ไหมนะครับ เพราะฉะนั้น really เนี่ยคือจริง ๆ should have been divided นะครับ divided ถ้าออกเสียงถูกๆ มันต้องเป็น the divided into two separate sections นะฮะ อ่ะ ดูแค่นี้ก่อน ดูแค่นี้ก่อนนะครับ ดู tense อีกนิดนึงนะครับ had been divided นะครับ นะ have been divided เนี่ยอันนี้เป็น verb ช่อง 3 อะไรที่มี ss เนี่ยคือช่อง 2 หรือช่อง 3 ตรงนี้เป็น verb to be นะฮะเป็น verb to be นะเป็น verb to be แสดงว่ารูปแบบนี้เป็น passive voice passive voice คือประโยคที่มันต้องแปลว่าถูกจุดๆๆนะถูกกระทำนะครับ คือฉันรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะคลาสเรียนแล้วเนี่ยคลาสเรียนอะไรบางอย่าง ควรที่จะถูกแบ่งเป็น2 section นะถูกแบ่งเป็น2 section สุก section ก็คือ 2 คาบ 2 คลาสไม่ได้มาเรียนรวมกันนะครับ อันนี้นะ section นี่เราน่าจะใช้ทับศัพท์กันแล้วในปัจจุบันนะครับ นะทีนี้คำที่เราจะต้องรู้นะครับอย่าง really นะฮะ really เวลาใช้เป็นประโยคคำถาม นะครับ really เนี่ยเวลาเราจะทวนถามว่าจริงเหรอ พูดจริงเหรอนะครับ เราใช้คำนี้ก็ได้ indeed นะอย่างแถวบ้านผมมันจะมีร้านเหล้าชื่อ yes indeed เพราะว่าเวลาจะชวนเพื่อนจะไปกินเหล้ากันดีไหม yes indeed ก็คือไปเลยไปจริงๆindeed ก็คือแปลว่าจริงๆนะครับ หรือ truly ก็ได้ true ที่แปลว่าจริงนะครับ truly เนี่ยก็คือจริงๆนะครับ เพราะหรือไอ้คำนี้ผมดอกจันไว้เลยคำนี้จะใช้บ่อยนะครับ เป็นภาษาเขียนด้วย อันนี้ค่อนข้างเป็นภาษาไม่เป็นทางการ แต่ถ้าก.พ.ออกผมเดานะว่าเขาจะใช้ภาษาเป็นทางการ ใช้คำนี้ครับ actually actually นะแปลว่าจริงเหรอ จริง ๆ นะเออที่จริงแล้วนะครับ ที่จริงแล้วนะครับ หรือจะใช้คำนี้คือเวลาคุณ login ฮะ login เข้าโทรศัพท์เนี่ย ถ้า login ถูกlogin ไม่ถูกแล้วกัน กดรหัสผิด เขาจะบอกว่า your อะไรวะ Your code, your password not verify แปลว่าไม่ถูกต้องนะ verify เราก็จำว่า verily นะครับ verily verily เนี่ยมันก็คือแปลว่าจริงๆ เพราะ verify มันแปลว่าถูกต้อง แปลว่าตัวจริง คนที่ล็อกอินเข้ามาคือตัวจริงอย่างเงี้ยนะ อันเนี้ยจำเป็นเซตไปได้เลย มันหมายถึง really really ผมว่ามันง่ายเกินไป มันค่อนข้างจะเป็นภาษาพูดไปนะ อาจจะออก conversation ได้ แต่ถ้าเป็น business letter หรือว่าบทความ passage เนี่ยมันเป็นศัพท์ง่ายเกินไป ถ้าเน้นคำนี้ครับนะส่วนพวกนี้ก็จำเอาไว้นะ นะอ่ะทีนี้ divide นะ คุณผู้ชายน่าจะเคยดูฟุตบอล ฟุตบอลอังกฤษเขาอะไรครับ Division 1 Division 2 มันก็มาจากรากคำศัพท์เดียวกันคือ divide เนี่ยแหละ divide นะครับ divided นะแปลว่าการแบ่ง Division 1 ก็คือทีมที่แบบ ถ้า เก่งหน่อยใช่ไหมถ้า Division 2 ก็เป็นทีมกะโหลกกะลาหน่อย ถ้า Division 3 ก็เป็นทีมแบบ ถ้าประเทศเราก็เหมือนอบตอย่างเงี้ยนะครับเป็นทีมกะโหลกกะลาเนี่ยมันคือการแบ่งนะครับ เพราะฉะนั้น divided เนี่ยคือการแบ่งนะครับ การแบ่งสัดส่วน ซึ่ง คุณก็จำไปเลยนะครับคำนี้สวยนะครับ เวลาผมบอกว่าสวยเนี่ยผมไม่ได้ มโนเอาเองว่ามันสวยนะ ผมไปเปิดเช็คจาก ดิก Oxford Key นะมันจะมีอยู่ 3,000 ตัวคำที่อยู่ในขอบเขตนั่นแหละจะเป็นตัวที่ ออกข้อสอบกพได้นะครับเขาจะไม่เอาศัพท์ยากเกินมาออก แต่ก็จะไม่เอาศัพท์เด็กเกิน ศัพท์ใน Oxford 3,000 Key นั่นแหละ คือตัวที่จะมาเป็นกุญแจบอกว่าข้อสอบกพเน้นอะไรนะ portion ก็แปลว่าสัดส่วน นะครับ เป็นสัดส่วนการแบ่งให้มันเป็นสัดเป็นส่วนนะหรือปัจจุบันคุณจะรู้จักคำนี้ครับ distributor เฮ้ย นายทำอาชีพอะไรวะ อ๋อ ช่วงนี้เราก็เป็น distributor รับของมาแล้วก็กระจายของไปยังท้องที่ต่างๆนะครับ เหมือนเป็น agent เหมือนเป็นตัวแทนรับสินค้ามาแล้วขายต่อ distribute แปลว่าการแบ่งให้เป็นสัดเป็นส่วน distributor ก็คือแบ่งเอาสินค้ามาแล้วก็แบ่งน้ำหอมเป็นสัดเป็นส่วน แล้วก็ส่งให้สาขาต่างๆ อย่างเงี้ย มันเลยเป็นที่มาของคำว่า distributor นะครับ รวมไปถึง distinguish นะ เขียนตรงนี้แล้วกันคำมันยาวนะครับ distinguish นะ distinguish นะครับ ก็แปลว่าการแบ่งแยกให้ชัดเจนให้เป็นสัดเป็นส่วน distinguish เนี่ยจะใช้ในกรณี แปลว่าชัดเจนก็ได้ เพราะมันหมายถึงว่าการแบ่งแยกออกมาอย่างเป็นสัดเป็นส่วนอย่างชัดเจน หรือจะแปลว่าการแบ่งแยกก็ได้ นะครับ into นะ into ก็แปลว่าเข้าไปข้างใน แต่อันนี้เราไม่ต้องแปลทุกคำหรอก Divided into two separate separate ก็แปลความหมายเหมือนกับ divide เนี่ยแหละครับนะแปลว่าการแบ่งแยกนะครับ ก็ควรจะแบ่งแยก คลาสเรียนนะออกเป็น2คลาสแยกต่างหากจากกันนะครับ แล้วเวลาอ่านบทความภาษาอังกฤษเวลามีขีดแบบนี้ครับ มันคือจริง ๆ คุณไม่ต้องไปอ่านก็ได้นะ เพราะมันจะเป็นการขยายความไอ้ประโยคที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะ อันนี้สอนเทคนิคการอ่านเร็วไปด้วย แต่ว่า ธรรมดาถ้าเป็นคลาสที่ค่อนข้าง advance ผมก็จะบอกเลยว่าข้ามไปเลย ไม่ต้องไปเสียเวลาอ่าน แต่ว่าคลาสเนี้ยผมต้องการปูพื้นด้วย ให้ทุกคนจากอ่านไม่ออกเลย เริ่มสะสมคำศัพท์เนาะ นะเพราะฉะนั้นผมจะจี้ไปทุกคำแปลมันทุกคำ นะฮะ มันก็จะขยายความว่าไอ้สองคลาสที่แบ่งเนี่ยเป็นแบบไหน one ก็คือคลาสแรกคลาสที่1เนี่ยสำหรับ beginner นะ and one for student นะหรือ อีกอันนึงนะครับอีกคลาสหนึ่งเนี่ย for student who ผู้ซึ่งนะถ้า student มันเป็นคนใช่ไหมมันก็ต้องขยายว่า who แต่ถ้าตรงนี้เป็นสถานที่มันก็ต้องขยายว่า where นะครับถ้าตรงนี้เป็นอะไรดีเป็นสิ่งของมันก็จะขยายว่า which อย่างเงี้ยอันนี้ก็จำไปเลยคือหลัก อันนี้ข้อสอบกพเคยออกปีแรกที่ออกข้อสอบกพมาเลยคือคำที่มันใช้ขยายจะใช้ who จะใช้ where จะใช้ which ถ้าตรงนี้มันเป็นเวลาก็ใช้ when อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยใช้ขยายไอ้พวก who where which when พวกนี้ครับเวลามันอยู่ตรงกลางประโยคมันไม่ใช่ประโยคคำถามนะมันจะเป็นประโยคคำถามต่อเมื่อมันนำหน้า Who is your husband ผัวมึงคือใครอันนี้คือคำถามแต่ถ้าบอกว่า the husband who love his wife is your ผัว คือผัวของมึงอย่างเงี้ยคือ who มันไม่ได้มานำหน้านะครับมันเป็นตัวเชื่อมว่า ผัวที่รักเมียมากที่สุดก็คือผัวคนนั้นเขาคนนั้นก็คือผัวมึงไงอย่างเงี้ยถ้า who มันมาอยู่เชื่อมกลางระหว่างประโยคมันจะไม่ใช่ประโยคคำถามนะมันจะเป็นสะพานเชื่อมไอตัวข้างหน้าของมัน the student นะเด็กนักเรียนผู้ซึ่งalready have some experience นะครับไอตัวนี้ already เนี่ยมันแปลว่าเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะเป็นความหมายตรงกันข้ามกับคำว่า yet นะ yet เนี่ยแปลว่ายังไม่เสร็จนะครับ not yet not yet ก็คือยังไม่ใช่ตอนนี้อย่างเงี้ยยังไม่เสร็จยังทำอะไรไม่เสร็จนะครับเราก็พูด not yet นะยังไม่เสร็จแต่ถ้า already am already นะแปลว่าเสร็จแล้วในประโยคสนทนาอาจจะมีประโยคที่ถามว่า what about your job นะครับคืองานของคุณถ้าแปลตรงตัวนะคืองานของคุณเป็นยังไงบ้าง เกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นประโยคสนทนาในชีวิตจริงในที่ทำงานเนี่ยไอ้ what's about your job อะสถานการณ์มันก็เข้าใจได้ว่าหัวหน้าถามว่าเอองานเป็นยังไงบ้าง คือ ถ้าหัวหน้ามาถามคุณว่างานเป็นยังไงบ้างเนี่ย คือเขาอยากรู้ว่างานมึงเสร็จหรือยัง เขาไม่ได้อยากรู้หรอกว่างานมึงเป็นยังไงนะครับ เวลาเราตอบ I'm already มันก็ตีความได้ว่างานฉันเสร็จแล้วนะครับ ประโยคภาษาพูดบางทีมันไม่ได้ใช้ถูก grammar เสมอไปนะฮะ already นะ ถ้าตอบให้ถูก grammar มันต้องไงวะ I have done นะแต่อันนี้ถูก grammar ถูก tense แต่ว่าในชีวิตจริงบางทีเราพูดแบบไม่ได้ถูก grammar ใช้ already แทนก็ได้ มันก็หมายถึงว่าเสร็จแล้วงานเสร็จแล้วนะครับ ตรงข้ามกับคำว่า yet ถ้าบอกว่า not yet ก็คือยังไม่เสร็จอย่าเพิ่งมายุ่งกับกูนะ who already อะไรครับ have some experience ก็คืออะไรมีประสบการณ์เรียบร้อยแล้ว ก็คือเป็นนักเรียนที่มีประสบการณ์อยู่แล้วนะคือเขาให้แบ่งคลาสออกเป็นคลาสสำหรับผู้นักเรียนที่ไม่มีประสบการณ์ กับนักเรียนที่มีประสบการณ์มากหน่อยนะแล้วคำต่อไปที่ต้องการให้ดูเลย เน้นเลยคำนี้นะครับ unfortunately อ่ะดูแบบนี้ fortune นะอะไรที่มีคำว่า for นำหน้าผมเคยบอกแล้วว่า prefix ของมันเนี่ย for for ที่เขียนอย่างนี้นะ for เนี่ยมันแปลว่าไปข้างหน้านะครับ พอเติม fortune ก็คือสิ่งที่มุ่งหมายข้างหน้าก็คืออะไรครับ โชคชะตานั่นเอง เหมือนกับโชคชะตานะ unfortune นะครับก็คือไม่มีโชค อับโชคนั่นเอง อะไรที่มี un อยู่ข้างหน้า like อย่างนี้คือ like unlike ก็คืออย่างนี้ unlike คือไม่ชอบนะฮะ love ก็คือรัก lovable ก็คือที่รัก รักได้เป็นคนที่เราสามารถรักได้ unlovable นะครับ ต่อให้ฉันจะรักเธอมากเท่าไร แต่ก็รู้ว่าเธอคงไม่สนใจเนี่ยเพลงนี้ก็คือชื่อว่า unlovable อะไรที่มี un un นำหน้ามันแปลว่าไม่ unfortune ก็คืออับโชค unfortunately ก็แปลว่า โชคไม่ดีที่ทำไมผมถึงเน้นคำนี้คำนี้ครับ ความหมายมันจะเป็นตัวแสดงความขัดแย้งกันกับประโยคที่อยู่ข้างหน้า แล้วถ้าคุณแปลความหมายข้างหลังไม่ออก คุณสามารถเดาได้ว่าความหมายมันจะต้องตรงข้ามกับประโยคข้างหน้านะครับ ซึ่งในทางภาษาอังกฤษเนี่ยคำที่มีความหมายเหมือนกับ unfortunately ก็อย่างง่าย ๆเลยก็คือ unlucky นะเวลามันเขียนอยู่ในจดหมาย ในบทความขอให้รู้ไว้ว่าสิ่งที่อยู่ข้างหลัง มันจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างเป็นแง่ลบ แล้วก็ขัดแย้งกับข้อความข้างหน้านะฮะแสดงว่าถ้าเรายังไม่อ่านมันต่อเราเดาได้แล้วว่าประโยคข้างหลังเนี่ยประโยคข้างหน้าเขาบอกว่ามันควรจะแบ่งแยกเป็น2คลาสใช่ไหมสำหรับคนที่มือใหม่กับสำหรับนักเรียนที่เก่งแล้ว แสดงว่าตรงนี้มันจะต้องไม่มีการแบ่งแยกแน่เลย เดาจากอะไรเดาจากไอ้ตัวนี้ครับ unfortunately นะ อันนี้จำไว้นี่คือเทคนิคของการแปลข้อสอบ แปลบทความเอาไปใช้แบบใช้ได้ยันลูกบวชอะไม่ใช่แค่ใช้กับกพอย่างเดียวนะใช้กับการทำงานในชีวิตจริงเผื่อไปเรียนต่อเมืองนอกอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ Miss ซอนยาซอนยานั่นเอง Miss ซอนยานะครับ led led ก็คือช่องที่ 1 ของคำว่า lead นะครับ lead leader leader นะครับ leader ก็คือผู้นำนะครับ ช่องที่ 1 ของคำว่า lead ก็ช่องที่ 2 ก็คือ led นะก็คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในอดีตนำนะครับ the group นะนำกลุ่มเนี่ย of three different นะ location นะก็คือนำกลุ่มน่าจะกลุ่มนักเรียนกลุ่มในที่นี้น่าจะหมายถึงกลุ่มนักเรียน มิสเตอร์ซอนย่าเนี่ยน่าจะเป็นคุณครูนะก็พากลุ่มนักเรียนนะครับไปยัง 3 สถานที่ location อันนี้ศัพท์ซ้ำแล้ว location ก็แปลว่าสถานที่นะครับพาไปใน 3 สถานที่เหมือนไปทัศนศึกษาถ้าเดานะ นะฮะทีนี้อีกคำนี้ครับนะคำว่า lead เนี่ย led เนี่ยที่แปลว่านำนะครับ เราก็รู้คลังคำศัพท์ของมัน เราจะได้จำมันไปคราวเดียวกันเลยนะครับ มันก็มีคำว่า conduct คุณรู้จักไอ้ conductor ไหม conductor ที่เวลามีโอเปร่าแล้วมันจะเอาไม้มาแล้วก็ชี้อ่ะชี้ควบคุมวงอ่ะเอาไม้มาปุ๊บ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 ชี้ไวโอลินเล่น ชี้เปียโนเล่นอย่างเงี้ยเขาเรียก conductor เติม ter เข้าไปก็เป็นบุคคลนะครับ ก็แปลว่าผู้ที่นำวง ผู้ที่ควบคุมวง หรือถ้าคุณเปิดหนังสือนะอันนี้ผมเอาเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันมาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นอยู่ในขอบเขตของข้อสอบกพได้แน่นอน เพราะเป็นเรื่องในชีวิตประจำวัน เปิดหนังสือเนี่ยหน้าแรกก่อนที่จะเจอเนื้อหาบท 1 บท2อ่ะมักจะเขียนบางเล่มจะเขียน preface นะครับก็คือการแนะนำว่าหนังสือเนื้อหาในเล่มนี้มันจะมีอะไรบ้างคล้ายๆคล้ายๆบทนำสารบัญ preface P แปลว่าไปข้างหน้า ถูกไหม face แปลว่าหน้านะครับ ก็คือไปพบหน้านำหน้าไปอยู่ข้างหน้า ไปดูหน้าล่วงหน้าเออไปดูหน้าล่วงหน้าก็คืออะไรนำนั่นเองนะครับนำนั่นเองนะต่อมาก็คือ direct นะ direct คุณรู้จัก direct message ไหมใน IG อ่ะที่เขาเรียกว่าส่ง direct message มาหาเรานะสงสัยจะหลอกหลอกเราไปโซเดมาคอมนะหลอก direct message มาจีบเนี่ย direct ก็คือพุ่งตรง direct มันแปลว่าทิศทาง direct message คือ message ที่ไม่ได้ส่งมั่วซั่ว แต่ส่งแบบพุ่งตรงมาหาเราโดยตรงอะนะ direct มันก็แปลว่าการนำได้นะครับ ใช้แทนคำความหมายคำว่า lead ได้นะที่แปลว่าผู้นำนะเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าไม่อยากใช้คำว่า I want to be a leader ไม่อยากใช้คำว่าฉันอยากจะเป็นผู้นำเราก็ใช้คำว่า conductor ก็ได้นะครับ director director นี่คือผู้กำกับเออเพราะผู้กำกับต้องเป็นเหมือนกับผู้นำกองถ่าย ผู้นำหนังในแต่ละเรื่องนะครับ แต่ prefacer ผมไม่เคยเห็นใครใช้เออคุณก็ลองใช้ดูมันก็ดูเท่ดีเหมือนกันนะฮะอ่ะ the group to Three different different เนี่ยอันนี้ก็สอนแล้วนะ ก็แปลว่าความแตกต่าง เราจะไม่อ่านว่า different นะฮะ จริงๆ มันอ่านว่า different นะครับ location นะครับ to provide provide นี่ก็ศัพท์เดิมแล้ว provide แปลว่าให้ไง คือ give อะศัพท์ง่ายๆก็คือ give ก็คือการให้นะครับ ซึ่งก.พ.ไม่ออกหรอกว่า give ง่ายเกิน ถ้าเขาออกสวยๆ ก็ออก provide นะ ให้อะไรครับ beautiful scenery นะครับ สวยงาม scenery scenery คืออะไร ฉันชอบดูฉาก love scene ก็คือฉากนะครับ ฉากวิวทิวทัศน์ที่คุณมองเห็นนะ scenery นะ ก็คือไอ้ location เนี้ยเป็น location ที่ให้แบบให้ฉากที่สวยงามมาก สมมุติเขาไปเรียนถ่ายรูปหรือเรียนวาดภาพกันอย่างเงี้ยเขาก็ต้องอาจารย์ก็ต้องนำไปหา location ในการถ่ายภาพวาดภาพนะครับนะแล้วก็มาถึงประโยคที่เราแปล แต่ว่านะครับเวลาของเธอส่วนใหญ่ เธอนี่ก็คืออีครูน่าจะครูคนนี้แหละไอชื่อมิสซอนยาเนี่ยถูกใช้ไปกับการช่วยเหลือนะเด็กที่เป็นเด็กมือใหม่เป็นน่าจะเป็นเด็กนักเรียนมือใหม่นะครับในการ basic นะสอนพื้นฐานในการ set up อาจจะเป็นการตั้งกล้องจะเปิดกล้องยังไง เข้าใจว่าคนเขียนเนี่ยก็คงเป็นเด็กมือเก่านะเป็นเด็กเป็นเนี้ยเป็น seasoned student เป็นเด็กที่มีประสบการณ์ หรือว่าเป็น experienced student เป็นเด็กที่มีประสบการณ์คือรำคาญนะครับรำคาญว่าครูที่สอนเนี่ยต้องเอาเวลามาช่วยอีเด็กที่มือใหม่ ฉันก็ไม่ได้เรียนในสิ่งที่ฉันอยากจะเรียนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คำว่า spend นะครับ spend ตรงนี้ไหนวะ spend the time เนี่ยนะ spend time เนี่ยมันก็ความหมายคล้ายๆกับคำว่า consume ที่เป็นว่า consumer นะจะใช้คำว่า consume time consume the time ก็ได้คือทำให้เสียเวลาใช้เวลาเยอะนะครับหรือใช้คำว่า take time ก็ได้ take time ก็แปลว่าใช้เวลาเยอะ เสียเวลาเยอะไปกับนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้ก็บอกแล้วว่าถ้าอ่านมาตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยแสดงว่าเขาต้องการสื่อถึงไอ้ novice เนี่ยนะครับแปลว่าเด็กเด็กนักเรียนใหม่ เด็กไม่มีประสบการณ์นะอันนี้ก็เป็นการติวแบบมีเคล็ดลับให้ด้วย แล้วก็ติวอย่างละเอียดด้วยนะครับวันนี้ก็จะได้คำศัพท์ไปทั้งหมดนะฮะตั้งแต่ต้นจนจบ ถ้าดูทุกตอนจะได้ไป 642 ตัวนะก็มาพบกันตอนต่อไป